สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง EP นี้นะครับผมพาพี่พาน้อง FC ทุกท่านลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮานะครับ มาเอางัวดีนะครับราคาประหยัดนะครับผมคอกห้อยวิครับพี่น้อง EP นี้มีของดีใส่ใหญ่เอามาให้พี่น้องเฮาได้ชมแต่ต้นคลิปเลยเดี๋ยวทักทายห้อยวิเพิ่นจังหน่อยครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้ยครับพี่น้องนะครับ
สวัสดี FC ทุกคนครับผมเอาสีแดงมาฝากเลยครับวันนี้เอาของเด็ดของดีมาเลยครับ
มื้อนี้ เอาแดงๆเข้มๆนะครับผมมาฝากพี่ฝากน้องเฮาเลยเดี๋ยวก่อนไปรับชมฝากที่อยู่เบอร์โทรของฟาร์มจังหน่อยนะครับห้อยวิ
ที่อยู่บ้านกับบ้านน้องอีกุ้ม
ครับผม
ตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
เบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
เบอร์โทรก็ 0838308046 ครับ
เอานะครับผม
อีกเบอร์หนึ่ง add ไลน์ได้ก็ 0646592486 ครับ
ครับผมเอาสนใจกับ
เฟซบุ๊กกับวินัยมาละครบครับผม
ทางช่องทาง Facebook ช่องทางเบอร์โทรนะครับเนาะ
ครับผม
เอามาเบิ้งตัวแรกนะครับเอาลูกสาวพอได้ก็ครับตัวนี้
ลูกสาว SK520 ครับผม
ลูกสาว SK 520ติดกระทบครับพี่น้องเฟรมใหญ่เลยตัวนี้หนาๆลึกๆครับพี่น้องไผกำลังหาผมบอกเลยว่าแม่นี่ถ้ามาเห็นตัวจริงหนีบอกครับพี่น้องตัวนี้ใหญ่อีหลีนะครับผมให้เบิ้งเลี่ยมตัวซะก่อนนะครับลูกสาว
ทองกับ KF31 ครับผม
SK 520ท้องกับ KF 31
8 เดือนกว่าครับ
8 เดือนกว่าๆครับพี่น้องอันนี้ตรวจเศร้าเรียบร้อยเนาะ
ตรวจสอบเรียบร้อยครับผม
ลูก2กับลูก3ค่าท้อง
ลูกสองครับผม
ลูก2ค่าท้องเด้อครับพี่น้องเบิ้งสูงท่วมหัว
8 เดือนกว่าแล้วครับ
ห้อยวิ8 เดือนเนาะ
ครับผม
เอาท้องได้ 8 เดือน
รับประกันที่ 8เดือนครับผม
นะครับท้องได้8 เดือนพี่น้องเบิ้งหน้าเขาเบิ้งสักหน่อย
สวยครับเชื่องครับ
จึงเชื่องรูปค่ำได้พี่น้องเบิ้ง เรื่องสีไม่ต้องกังวลครับพี่น้องคันว่าเป็น520นี่
เม็ดสีเต็มครับผม
เด็ดแน่นอนนะครับ SK 520ตำงานงัวแดงของโชคเนรมิตฟาร์มสถานะทอง KF31 พอพันธุ์ที่มาแรงในกระแสตอนนี้ให้ลูกเนื้อหนังดีนะครับผมสีมาแล้วโค้งสร้างแม่ก็มี155เนาะส่วนสูง
155ขึ้นครับผม
155ขึ้นครับพี่น้องผมให้เบิ้ง
แต่ว่าผมสูง
เลี่ยมตัว
159กับ ว่ามันถ่วมหัวเลยครับ
นี่ครับผมเจ้าของสูง159 เด้อพี่น้องให้เบิ้ง
นี่ครับ ผมสูง 159 ครับวัดเอาเลยครับ
นี่ครับเทียบ ได้เลยนะครับผมเอา ฟังราคานะครับพี่น้องนะครับผมอยากรู้ราคาแล้ว
ราคาเปิดแบบอยากขายครับ69,000ครับผม
69เปิดแบบอยากขายครับพี่น้อง
ครับผม เปิดแบบอยากขายแล้วครับ69,000ครับผม
69,000ครับพี่น้อง
ส่งฟรีในภาคอีสานครับ
ผู้ใด เอาเบิ้งคลิปแล้วฝ้าวโทษเลยครับพี่น้องแบบนี้อยู่ว่าโดนนะครับของดีๆ ที่สำคัญ
นี่แหละครับวัดเลยครับนี่ความสูงนี่
ท้อง8 เดือนพี่น้องนะครับงวดท้อง8 เดือน
ของกับ K31 ครับ
เฟรมใหญ่ๆเลย KF31 ใบหลอดครบตรวจทราบเรียบร้อยเนาะ
ครบเรียบร้อยครับผมตรวจซ้ำอีกเลยครับบ่ตรวจกับบ่เป็นหยังแล้วครับดิ้นแล้ว
พี่น้อง อย่าว่าผมบอกโพดพี่น้องเบิ้งเลี่ยมตัว คักแล้วครับพี่น้อง
นี่แหละครับความสูงผมก็สูง159ครับวัดกับงัวเอาเลย
นี่ครับหนาๆเลยครับพี่น้องเอาสนใจทักหาหอยวีได้นะครับผมขึ้นเบอร์โทรให้นะครับผมตัวนี้เด็ดครับเอามาไว้ต้นคลิปเลยผู้เปิดมาพอก็ตัดสินใจได้เลยครับพี่น้อง
เปิดจะขายเลยครับเปิดจะขายเลยตัวนี้
8 เดือนอีกเดือนเดียวคลอดนะครับเนาะ
เชื่องมาก ครับผมอีกเดือนเดียวถอดเดือนนั่นครับ
ครับผมเอาต่อไปนะครับเอา
นี่นะครับเอาแม่ท้องนะครับผม
ใจผู้งบบ่หลายครับพี่น้อง
แม่ท้อง 7 เดือนกว่าครับ
แต่อยากได้งัวทองอันนี้ทอง7 เดือนกว่า
ครับผม
เทียบกับตัวเมื่อกี้นี่กับคนละเฟรมกันเลยพี่น้อง
ครับผม
ตัวนี้อยู่135นะครับโดยประมาณ30 35เป็นงัวเขาบีหัวโล้นธรรมชาติ
ครับผม 135บวกครับ
จักเดือนแล้วในท้องเพิ่น
7 เดือนครับผม
7 เดือน ลูกสองในท้องบ่ครับ
แม่นครับผม
ลูกสองในท้องนะครับพี่น้องเป็น งวดไทยบรามันเฮ้านี่แหละพี่น้องไทยบรามันท้อง7 เดือนเปิดไว้หลายมาได้ครับผม
เปิดไว้36,000 บาทครับ
36,000 บาทครับพี่น้องแต่เทียบกับตัวเมื่อกี้กับคนละเฟรมครับพี่น้องแต่ไผมักแบบหูสั่น มักเลี้ยงไทยบรามันเฮ้า
มักแบบลูกหมูครับผม
ท้อง7 เดือนงบประมาณมาหลายเก่าตัวนี้ครับพี่น้อง30,000กับอีก
6,000 บาทครับ
6,000 บาทต่อรองได้ท้อง7 เดือนลูกสองค่าท้อง
เอาแบบลูกหมูเลยครับ
ท้องหลอดคือท้องควบโตครับ
ท้องหลอดครับลูกฮิวโก้ครับผมท้องในฮิวโก้ครับ
เอานะครับผม ฮิวโก้อยู่ในท้องเนาะ
ครับผม
ท้องเจ้าฮิวโก้
7 เดือนกว่าครับ
7 เดือนกว่าๆครับพี่น้องนะครับเอาไปตัวที่3ครับพี่น้องบัดนี้ตัวที่3ตัวนี้ก็
ตัวนี้ท้องสติงเล่4 เดือนกว่าครับ
เอานะครับอันนี้ก็งวดไทยบรามันเท่าคือกันตัวนี้อยู่135บวกครับส่วนสูงถึง140นะครับ135บวกผมตีนะครับท้องจะเดือนครับตัวนี้
4 เดือนกว่าครับ
4 เดือนกว่าๆก็พอได้อยู่ครับ
สติงเล่ครับ
สติงเล201 นะครับ
เชื่องมากครับ
นี่ครับหูสั่นนะครับผมหูสั่นเป็น
งานดูยัง ลามลึกครับ
บรามันนะครับพี่น้องหนาๆลึกๆเลยนะครับตัวนี้เอาเบิ้งยืนเทียบกับเจ้าของเพิ่นครับพี่น้อง
เชื่องมากครับ
ประมาณ 130ถึง135 เลยครับพี่น้องส่วนสูงโดยประมาณนะครับ135นี่แหละ
ครับผม
เอาเบิ้งเลี่ยมโต ทองกับเจ้า
สติงเล่ครับผม
สติงเล่ 201 ลูกที่2ค่าทองเนาะ
ครับผม ครับผม
เปิดไว้หลายมาได้ครับผม
เปิดไว้36,000 บาทครับ
36,000 บาทซ้ำกันกับตัวพุ่นนะพี่น้อง
ครับผมส่งฟรีทั่วอีสานครับ
ราคาซ้ำกันนะครับส่งฟรีทั่วภาคอีสาน ผมเชียร์ให้พี่น้องเอาคู่ก็ได้ครับพี่น้อง
หนาลึกครับ
36,000คันเอาคู่เพิ่นว่าลดให้อีก
ลดได้ครับลดได้
เอาตัวนั้นท้อง7 เดือนตัวนี้ท้อง4 เดือนใบหลอดครบนะครับตัวนี้เป็นงัวโบดนะครับพี่น้องนะครับโบดเต็มใบนะครับโบดเต็มใบเลย นะครับไผหางัวโบดใส่กับเจ้าสติงเล่201ได้หนาได้ลึกนะครับลูกเกินแม่แน่นอนครับพี่น้องนะครับผมขันใส่พอบามันแม่135ลูกนี่ถึง40แน่นอนครับพี่น้อง140แน่นอนเอา3ตัวผ่านไปงัวทอง ต่อไปทองที่4นะครับทองที่4ตัวนี้เฟรมใหญ่ครับพี่น้อง150ได้ส่วนสูงนะครับโดยประมาณ150ได้
มีกระท่องอีกครับผม
เป็นสาวทองแรกเนาะ
ครับผม
สาวทองแรก หูสั่นเป็นบามันเด้อพี่น้องสาวทองแรกเลี่ยมตัวดีลำยาว นะครับเอาหูสั่นติดโบดเลยนะครับตัวนี้เอาให้เบิ้งเลี่ยมตัวชัดๆนะครับเอาทองจัก เดือนแล้วบัดนี้
4 เดือนกว่าครับตัวนี้
ท้อง4 เดือนกว่าๆกับพ่อ
สลิงไอ CY 160ครับผม
CY 160ครับพี่น้อง เอาตัวนี้งามมองใดนะครับผมเอาผมให้เบิ้งเส้นหลังดีนะครับล่ำยาว เบิ้งผัวหางพี่น้องนะครับ ผัวหางลามลึกดีคอขาก็ดีนะครับตามนี้บ่มีเนาะแม่นี่
ครับผมรับประกันตำนี้ครับผม
เอาเปิดไว้ที่
37,000 บาทครับ
37,000 บาทนะครับทองที่4ตัวที่4นะครับพี่น้อง4ทองผ่านไปแล้ว มักใหญ่ๆเอาบิ๊กบิ๊กนะครับผมหรือมัก ใส่กลางๆนะครับคู่นั่นกับว่าแพงหรือว่าหรือมัก148ถึง150กับแม่นี่ได้สดทองแรกพร้อมนะครับ CY 160อยู่ในทองครับพี่น้องนะครับเอาราคาอีกรอบนึงนะครับเปิดไว้ที่
37,000 บาทครับ
เอา37,000เนาะ
ครับผม <laughs> ว่าผิดแล้วครับเอาว่านี่มัก50ขึ้นครับว่านี่
เอา นะครับเอาตัวนี้ 150ถึงประมาณผมว่า155มีแน่นอน
สูง150ขึ้นครับผมมักกระทบเนี่ย ครับผม
155มีแน่นอนครับพี่น้องแม่นี่ เป็นงัวเขาบีนะครับพี่น้องหัวโลนธรรมชาติ เฟรมใหญ่เลยนะครับตัวนี้กับปลายหูเพียงปากพอดีพี่น้อง
ทุกขาออกเอาเอง
ปลายหูเพียงปากกับติดกระทบบานเฮาเอิ้นงัวติดกระทบ เขาบีครับพี่น้องบ่มีเขาแต่กำเนิดเลยนะครับสูงใหญ่นะครับเบิ้งเทียบกับหอยวินะครับผม
155อยู่ครับ155บวกพุ่นละ
ท้องจะเดือนแล้วครับในท้อง
4 เดือนครับผม
4 เดือน
4 เดือนกว่าครับ
พอไดครับอยู่ในท้องบัดนี้
K68 ครับ
กาเลต K68 เนาะ
ยังไม่ดู
เอาตรวจเศร้าเรียบร้อยไปครับ
ครับเรียบร้อยครับมีคลิปตัวทองครับ
เอาตรวจเศร้าเรียบร้อยมีคลิปตรวจท้องให้พร้อมเด้อครับพี่น้อง ฟังราคาเปิดนะครับบัดนี้
37,000 บาทด้วยกันครับคนสองตัวนี้
37,000ครับพี่น้องกับตัวนั้นราคาซ้ำกันนะครับกับตัวสาวทองแรก
ครับผม มักเลยครับเอาเลยครับมักตัวไหนเอา
เอามักแบบใดนะครับผม
เรื่องกินยาไม่ต้องห่วง
<laughs> นะครับใส่ขุมปลูกลามได้นี่ก็เด็ดครับพี่น้อง
ครับผมกินยาดีพร้อมครับ
นี่ครับใหญ่ๆเลยนะครับเอาของดีของห้อยวิครับพี่น้องสนใจก็ทักทายเพิ่นมาได้
อยากเตือนกล้องเยอะน้อยแต่ว่าเชื่องอยู่หรอกครับ
ตรวจไปครับนี่
ตัวท้องเรียบร้อยครับผม
ตรวจท้องเรียบร้อยเด้อพี่น้องเพิ่นว่าท้องอยู่คอห้อยวิเพิ่น
ครับผมรับประกันท้องมีคลิปตัวท้องครับผม
ตรวจท้องให้เรียบร้อยแล้วให้เบิ้งเลี่ยมตัวอีกจักรอบนึงครับพี่น้องเอาเบิ้ง นะครับ นี่ครับ37,000 บาท
ครับผม
ประกันท้องให้จักเดือนก่อนครับ
ประกันท้องใส่4 เดือนกว่าครับผม
4 เดือนกว่าๆกับ
ครับผม
KF68 เอาลูกที่2ค่าท้องเนาะ
แม่นครับผม
ลูกตัวที่2ในท้องเลยครับพี่น้องเอาพวกหางดำๆลึกๆดีจังสิล่ะพี่น้อง
ยาวลึกมากครับตัวนี้
นี่ครับสวยๆเลย
เอาเลยครับ
เอา
37,000 บาทครับผม
หาทองครับพี่น้องหาทองผ่านไป เอาสนใจงัวทองเอาไปมักแม่ลูกครับบาที่นี่เอามีแม่ลูก
เอาแม่ลูกครับผม
มื้อนี้มีแม่ลูก3โคมครับพี่น้องแม่ลูก3โคมเอามาเบิ่งคู่แรกก่อนนะครับผม แม่ติดกระทบฮินดูบาซิน นะครับแม่150บวกเนาะ
แม่ครับผม
ลูกสาวฮอดปีไป
ลูกสาว7 เดือนครับผม
ลูกสาว7 เดือนพอไหนครับ
ลูกสาวของไอ้ช็อกโกแลตครับผม
ช็อกโกแลต UNC17 เนาะ
ครับ
นี่ครับเป็นลูกที่2ลูก3ครับนี่นะแม่
ลูกที่2ครับผมลูกที่3แม่ผสมแล้วครับ
ทับพ่อได้ไหมครับแม่เพิ่นน่ะ
แม่ทับหุ่นตันไว้ครับผม
ทับฮุสตันไว้เด้อครับพี่น้องผ่านรอบไปห้อยวิ
ยังไม่ผ่านรอบครับผมจะได้ประมาณ2 อาทิตย์ครับ
นะครับ14 มือทับฮุสตันไปเบิ่งลูกสาวเฮ็ดเขาให้เรียบร้อย
ครับผม
แม่150ได้อยู่ครับพี่น้อง
ครับผม
ลูกที่2เอาซื้อ2รุ่น3เปิดไปเท่าไหร่ก็ครับ
59,000 บาทครับ
59,000กับลูกตัวเมียพร้อมเด้อครับพี่น้องอย่าลืมย้ำอีกรอบหนึ่งได้ลูกตัวเมียนะครับแม่ใหญ่ๆหนาๆลึกๆแบบนี้แหละพี่น้อง
ครับผม ในรุ่นในทองอีกครับ
สายโค้งสร้าง150บวกว่าผิดหวังแน่นอนเบิ้งลูกสาวเพิ่นมาดีนะครับลูกช็อกโกแลต UN 417นะครับอันนี้ลูกสาวเพิ่นซื้อ2เอาไปรุ่น3เอาครับพี่น้อง
ครับผมมีโอกาสติดสูงครับผม
นะครับ14 มือแล้วนะครับผมเพิ่นทับไว้ให้เรียบร้อยเอาต่อไปนะครับอันนี้เพิ่งคลอดน้องไฮวีเนาะ
ครับผม เพิ่งคลอดครับผมได้
อันนี้
10 กว่ามื้อ14 มื้อ13 14 มื้อนี่แหละครับ
เพิ่งคลอดได้13 ถึง 14 มือลูกตัวเมียพร้อมครับพี่น้อง
แม่อยากติดเป็นลำปีแค่น้อยครับผม
แม่เป็นอันนี้คือแผลเคยเป็นลัมปีมาก่อนเนาะ
ครับผม ครับเคยเป็นลำปีมาก่อนครับ
นี่ครับพี่น้อง
แต่ว่าหายแล้วครับ
หายแล้วครับผมเบิ้งโดย เบิ้งให้เรียบร้อยครับพี่น้องเป็นแผลที่เคยเป็นลัมปีมาก่อนน่าจะหายไปจะโดนแล้วครับเป็นแผลเป็นซื้อได้พี่น้องเอาให้เบิ้งอีกรอบนึงนะครับ
แต่ว่าลูกบ่เป็นครับเป็นแต่แม่
นี่ครับ ลูกเพิ่งคลอดได้จักมือแล้วครับนี่
ประมาณ2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์ครับพี่น้องเบิ้ง น้ำนมแม่ดีด้วยครับพี่น้องนี่กำลังกินนมอยู่
ถ่ายแม่หนาลึกมากครับถ่ายดี
เป็นงัวลูกผสมบรามันส่วนสูงอยู่140บวกครับพี่น้อง เอาผัวหางลำลามลึกกำลังกินนมแม่อยู่นี่ลูกสาวพ่อได้ครับนี่
ลูกสาวตัวนี้ลูกสาวสติงเล่ครับ
สติงเล่201
ครับผมครับผม
เป็นลูกแรกของเพิ่นบ่ครับนี่
ลูกแรกครับ
ลูกแรกครับพี่น้อง
หนาลึกมากครับ
นะครับเปิดไว้ท้ายไปได้ครับอันนี้
เปิดไว้41,000 บาทครับ
41,000 บาทในลูกตัวเมียนะพี่น้องนะครับนะครับ41,000 บาท
ต่อรองได้อีกครับ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
ต่อรองได้ส่งฟรีภาคอีสานรถส่งกระมี่ไม่ต้องกังวลครับพี่น้องนะครับ
หลักสามก็ขายได้ครับ
เอานะครับใครสนใจก็ทักทายมาได้นะครับ2คู่ผ่านไปไอ้แม่ลูกนะครับต่อไป เดี๋ยวเบิ้งคู่ที่3ครับพี่น้อง
ลูกแดงกินยาอยู่นี่
เอาครับผมมาเบิ้งอีกคู่หนึ่งครับพี่น้องแม่ลูกตัวเมียลูกแดงๆเข้มๆเลยลูกสาวพอได้ครับ
สาวซีไว้
CY096ครับ
CY096ครับลืม
CY096นะครับลูกกับประมาณขวบปีพอดีเนาะ
ได้ปีครับผม
เอานะครับผมนี่ครับลูกสาวเพิ่นหัวหล่นธรรมชาติเนาะ
แม่ครับผม
บ่ได้เฮ็ดเขาเด้อพี่น้องลูกสาวหัวหล่นธรรมชาติลูกสาว CY096ประมาณขวบปีแม่ก็ เป็นลูกที่2หรือลูกที่3ครับ
แม่เป็นลูกที่2ครับผม
เอาลูกที่2ครับพี่น้องนี่
แม่ผสมได้2 เดือนแล้วครับ
ทับพอได้ไปครับ2 เดือน
ทับ KF31 ไว้ครับผม
ใส่ KF31 ไว้2 เดือนนะครับผมเอาซื้อ2รุ่น3เป็นคู่แม่ลูกนะครับแม่สูงประมาณ
150บวกครับผม
150บวกเนาะครับเนาะ
สาวแดงมาครับแสงดีครับ
ใส่คุ้มให้เรียบร้อยครับพี่น้อง แม่กระทับ KF31 ใบหลอดครบนะครับท้องอีกก็เป็นท้องที่3ครับพี่น้องสนใจก็เดี๋ยวถามราคากันจังน้อยนะครับคู่นี้
เปิดที่ 61,000 บาทครับผม
60,000กับอีก 1,000 บาทเด้อพี่น้องซื้อ2เอาไปรุ่น3แม่ทับ KF31 มาให้เรียบร้อยเข้า2 เดือนแล้วครับพี่น้องเข้า2 เดือนแล้วลูกสาวเป็นลูก CY096นะครับก็อายุประมาณขวบปีนะครับลูกขวบปีพอดี นะครับเอาคู่สุดท้ายครับบัดที่นี่
ตัวนี้เปิดไป61,000 บาทนะครับ
61,000 บาทเนาะนี่เนาะ
ครับผม เปิด61,000 บาทครับ
นะครับเอาพิจารณาอีกคู่สุดท้ายครับพี่น้อง
คู่นี้ครับ
กำลังกินนมแม่อยู่นี่พี่น้องนะครับกำลังกินนมแม่อยู่นะครับลูกสาวพอได้หรอครับ
ลูกสาว K31 ครับ
ลูกสาว KF31 พี่น้องเบิ้งเหลี่ยมตัวเพิ่นใหญ่ๆหนาๆครับพี่น้องเบิ้ง
ถ่ายดีครับลูกสาว
เบิ้งครับ
เกินแม่
นี่ครับให้ลูกเกินแม่อีหลีครับพี่น้องตัวนี้ลูก KF31
แม่สูง147บวกครับ
แม่147บวกเนาะ
ครับผม
ลูกตัวที่
เป็นตัวแรกครับตัวที่2กับเพิ่งผสมไปครับผม
เอานะครับผมอันนี้ลูกแรกเพิ่นเนาะ
ครับผมผสมผ่านรอบครับผม
เอานะครับผมแม่ทับผ่านรอบแรกเรียบร้อย
ครับผมทับกับ KF31 ครับ
ใส่พอเก่าไว้เนาะ
ครับผม
KF31 ใส่พอเก่าไว้ครับพี่น้องเอาเบิ้งแม่เพิ่น
ไทยหนาครับลูกเพิ่น
เอาผ่านรอบแรกแล้วเนาะ
ครับผม
ครับ
ผ่านรอบแรกครับ
แม่ลูกนะครับลูกสาว KF31 แม่ทับ KF31 นะครับเปิดไว้ที่
59,000 บาทครับ
50,000กับอีก 9,000 บาทครับพี่น้อง
ลูกเพิ่น
นะครับ
ไทยดีนะครับ
นี่ครับเอาจูงแม่จังน้อยนะครับให้
เมืองไทยลูกเพิ่นนะ
นี่ครับเบิ้งข้างท้ายลูกนะครับเอาจูงยาจังน้อยนะครับผม
เห็นไหม
ไปลูกไปเร็ว
เพิ่นคายกินนม
นี่ครับกำลังกินนมแม่จ้ะพี่น้อง เบิ้งลูกครับถ่ายดีเลยพี่น้องเบิ้งนะครับ ถ่ายไงครับเบิ้งนะครับคู่นี้แม่ลูกสวยๆเลย เอาใครสนใจซื้อ2เอาไปรุ่น3เหมือนกันคู่สุดท้ายครับพี่น้องลูกสาว
ครับผม
KF31
เหลืออีกของคือคู่นึงครับ10,000 กว่าบาทแม่ลูก
เอามีคู่นึงป่ะครับ
ครับผมเหลือ 10,000 กว่าบาทแม่ลูก
เอา หมื่นกว่าบาทแม่ลูกกับมี่ครับพี่น้องงบประมาณบ่หลายนะครับเอาหมื่นกว่าบาทแม่ลูกเอานะครับเอาคู่นี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ก็ครับ
<laughs> เดี๋ยวไล่เข้าเดี๋ยวครับผม เปิดที่59,000 บาทครับ
59,000ครับคู่นี้
ครับผมเปิด 59,000เลยครับ
เอาไปรุ่นเอาด้วยครับพี่น้องใครสนใจก็ทักทายหอยวิมาได้เหลืออีกคู่หนึ่งแม่ลูกครับบาทที่นี่ คู่น้อยนะครับงบประมาณบ่หลายเดี๋ยวเบิ้งคู่สุดท้ายกันครับผมเดี๋ยวเพิ่นจูงมาให้เบิ้งไผงบประมาณบ่หลายอยากได้ราคาบ่แพงนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งกันครับผมมีคู่สุดท้ายนะครับเป็นแม่ลูกตัวผู้เนาะครับเนาะ เอาแม่ลูกตัวผู้ครับพี่น้องนะครับลูกได้ ถึง2 เดือนไหมครับลูก
ประมาณ2 เดือนนะครับลูก
ลูกประมาณ2 เดือนครับพี่น้องนี่แหละครับแม่ลูกตัวผู้นะครับลูกตัวผู้ลูกประมาณ2 เดือน นี่ครับเป็นลูก ที่2หรือ3ครับ
ประมาณลูกที่2ครับผม
ลูกที่2นะครับแม่ก็ออกเป็น
แม่มือนี่ติดสัตว์แล้วนะครับพร้อมผสมแล้วมือนี่
นี่ครับ แม่ก็ออกดำแล้วก็มีต่างข้อขาวนะครับเนาะ
ครับผม
เอาคู่แม่ลูกแม่สูงอยู่ประมาณ135ถึง140นะครับผมเอาเป็นคู่แม่ลูกเปิดเวลาไม่ได้ครับคู่นี้
ครับผม 19,000 บาทครับผม
19,000ฟังว่าผิดนะพี่น้อง
ครับผมแม่ลูก19,000 บาทครับผม
เอาจัดโปรช่วงสงกรานต์นะครับ 19,000บาท
<laughs> เอาเลยครับ19,000แม่พ่อผสมแล้วนะครับ
แม่เป็นสัตว์มือนี้ป่ะครับ
แม่ครับผมแม่พ่อผสมเลยครับ
ครับผมเอานะครับปล่อยไปหาลูกจังน้อยนะครับบัดนี้ นะครับเอาจูงมาใส่กับลูกจังน้อยครับพี่น้อง
ลูกเป็นเจ้าครับ
แม่ลูกผูด้วยครับพี่น้องนะครับผม
ลูกหลอดนะครับแต่ว่าไม่รู้จักพอไหน
นี่ครับ19,000 บาทคู่แม่ลูกครับพี่น้องถ่ายคลิปนะครับแม่ลูก19,000บ่ผิดหวังครับพี่น้องมาหาหอยวินะครับโทรมาหาหอยวิเบอร์ไหนก่อนครับ
ครับผม 0838308046ครับ
ครับผม
อีกเบอร์หนึ่ง add ไลน์ได้น้ำกับ0646592486ครับ
สนใจ
เฟซบุ๊กกับวินัยมรคบครับผม
ครับผมเอาแต่ละตัวตั้งแต่ต้นคลิปมานะครับพี่น้องมักแม่ท้องมีอยู่หาท้อง มักแม่ลูกมือนี้ก็มีอยู่4คู่5คู่เนาะ
ครับผม
เอานะครับแบบเต็มอิ่มเลยครับพี่น้องราคาใดมักแบบใดทักมาหอยวิใดนะครับผมมาพูดมาคุยมาต่อราคาเอาก็ได้หรือผู้ใดกลับบ้าน มาบ้านมายามบ้านนะครับผมช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็แวะมาเยี่ยมชมหอยวินะครับอยู่บ้านไหนก็ครับผม
บ้านหนองอีกุ้ม
ครับผม
ตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับผมนะเอานะครับผมรถทรงกับมีไม่ต้องกังวล
ครับผมโซฟีตะวันอีสานครับ
มายางเบิ้งน้ำทง <laughs> ยางเบิ้งทุกโตก่อนก็ได้ตั้งตัดสินใจก็ได้ครับพี่น้องมาเลือกเอาให้ถึกใจสักก่อน
มื้อนี้ก้อนต้นชีพก็จะเอาไปตัวนึงครับผมแม่ท้อง
ครับผมเอามาว่าที่มาหอดก็เห็นลูกค้าเพิ่นมาเอาวังหันนะครับผมกับพี่น้องบ้านใกล้เคียงเนาะเพิ่นมาแบ่งแม่ทองไปงานนะครับแม่นั่นนะครับผมบ่ได้ถ่ายลงคลิปเพราะว่า
ครับผม บ่ได้ไทยครับเพิ่นเอาไว้ก่อน
ลูกค้าเป็นจองไปก่อนนะครับมักใหญ่ๆกับต้นคลิปครับพี่น้องลูก520ทอง KF31 ครับพี่น้องใหญ่ๆ
8 เดือนครับ
นะครับผมหรือมักถึกๆครับพี่น้อง19,000คู่แม่ลูกคู่นี่ล่ะพี่น้องแม่ก็เป็นสัตว์มือนี่มาเอาไปเลี้ยงครับ19,000ได้แม่ลูกนะครับผมคุ้มนะครับผมคุ้มเลยล่ะนะครับจัดโปรปีใหม่ไม่ดีขอบคุณหอยวีนะครับผม FC ลูกข้าวเหนียวเสียอีสานกูได้กูแช่จังหน่อยครับช่วงสงกรานต์จังสี่กะแช่ให้พี่น้องผู้เฮากลับบ้านมาวงการงัวกำลังที่กลับมานะครับผมกระแส
ครับผม
งัวเดี๋ยวนี้ก็มีการส่งออกแล้วก็มีโครงการนะครับ เข้ามาจากรัฐบาลเฮาก็มาซัพพอร์ตให้เฮานะครับ เอา ราคาก็ค่อยขยับขึ้นครับพี่น้องนะครับผม อยู่ในช่วงปรับตัว ฝนตกฝนลงหญ้าก็หลาย มาเอางัวไปเลี้ยงนำฮ้อยวิ ราคาดีประหยัดนะครับ ของดีมีคุณภาพ จากลาไปส่ำนี้ ขอบคุณฮ้อยวิครับผมขอบคุณที่ทุกท่านครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ